สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมโซเชียลทุกคน นะครับ มีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อกันวันนี้ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีความฝันในด้านของ การทำธุรกิจนะครับ อยากเป็นนักธุรกิจ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสไปอบรมนะครับบ่มเพาะนักธุรกิจรุ่นใหม่ของกองทุนตั้งตัวได้นะครับ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่า กองทุนนี้เปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ยังเรียนอยู่มหาลัยหรือว่าจบไปแล้วไม่เกิน 5 ปี ที่มีไอเดียธุรกิจนะครับ ไอเดียธุรกิจที่คิดว่าเราอยากจะทำแล้วไม่เหมือนใครนะครับ แต่ว่าไม่มีเงินทุน ตอนนี้กองทุนตั้งตัวได้เขาเปิดให้เรากู้ยืมได้แล้วนะครับ ในวงเงินไม่เกิน 3 ล้านบาท แล้วก็ สามารถผ่อนชำระให้ดอกเบี้ย 1% นะครับ ก็ถือว่าน้อยนะฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่ยืมได้ก็อย่างที่บอกไปก็คือ นิสิตปัจจุบัน แล้วก็นิสิตที่จบไปไม่เกิน 5 ปี สามารถกู้ยืมได้ในวงเงิน 3 ล้านบาท นะครับ เราก็แค่ไป ยื่นแผนธุรกิจนะครับ ยื่นแผนธุรกิจแล้วก็เข้าอบรมแล้วก็มีกระบวนการในการสัมภาษณ์ว่าถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับธุรกิจของเราว่ามันเป็นไปได้จริงไหมอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีการอนุมัติงบอย่างง่ายๆเลย คือ ถามว่า จะรู้ได้ไงว่าเราสมัครไปแล้วธุรกิจเราจะผ่าน ก็คือให้มั่นใจได้เลยว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้จริง หรือว่า มีแนวโน้มในการ เจริญก้าวหน้าในอนาคตเนี่ย ผ่านแน่นอนนะครับ ก็สามารถไปยื่นกันได้นะฮะ แล้วก็ขอบอกว่าโครงการนี้ดียังไง ดีตรงที่ว่า เราไม่ต้องมีเงินทุน คือเราไม่ต้องเกิดมาบนกองเงินกองทอง เราก็สามารถที่จะมีเงินมาก่อธุรกิจสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองได้ อันนี้สำคัญมากนะครับ บางคนมีไอเดียธุรกิจแต่ไม่รู้จะไปเอาเงินที่ไหนไปกู้ธนาคารก็ยากอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีหลักทรัพย์ ไม่มีคนค้ำประกันให้ กองทุนนี้ไม่ต้องมีเลยนะครับ ทั้งหลักทรัพย์ทั้งคนค้ำประกัน เขาค้ำประกันให้เราเองเลยในกองทุน แล้วก็สามารถกู้ยืมได้ผ่อนชำระภายใน 7 ปี 7 ปีนานอยู่นะ ก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าตัวเองทำได้มั่นใจที่จะเป็นผู้นำหรือว่าเป็น นักธุรกิจรุ่นใหม่ก็สามารถสมัครได้ ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ก็ผ่านพ้นไปสำหรับการอบรมแล้วก็การสัมภาษณ์ นะ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นธุรกิจใหม่ๆงอกเงยขึ้นมาอีกมากมายเลยในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าสำหรับใครที่สมัครไม่ทันปีนี้ก็ปีหน้าเตรียมตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน ในการเขียนแผนธุรกิจถือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะ ถ้าไม่ใช่เด็กที่เรียนบัญชีหรือว่าเรียนเกี่ยวกับการตลาดมานี่ถือว่ายาก เพราะว่า โป้ก็ได้ลองไปทำดูแล้วนะก็ลองไปแบบกระบวนการต่างๆมันแบบยุ่งยากมากอ่ะสำหรับเรานะสำหรับเราที่แบบเรียนสาขาอื่นมาอย่างเงี้ยแต่ว่า มันรู้สึกดีตรงที่ว่าเราไม่ได้ตัวคนเดียวคือกองทุนนี้เขามีที่ปรึกษาให้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยหรือว่า เป็นกองทุนที่มาคอยให้คำแนะนำเราจนเขียนแผนเสร็จนะคือแบบว่าครึ่งต่อครึ่งอาจารย์ช่วยหมดเลยนะครับเรามีแค่หน้าที่เตรียมข้อมูลไปแล้วอาจารย์ก็จะช่วยในการจัดเรียงการ ทำให้มันเป็นแผนที่สมบูรณ์ขึ้นมา ถือว่าโอเคมากๆเลยทีเดียวนะครับถือว่าทำให้ในการ กู้ยืมทุนของเราง่ายขึ้นนะฮะไม่ต้องห่วงในเรื่องของการเขียนแผนเนาะ แล้วก็อะไรอีกอะ คำถามอีกมากมาย เกี่ยวกับ กองทุนนี้หลายคนไม่ใช่หลายคนละส่วนใหญ่เลยยังไม่ทราบ คืออยากจะให้ ลองคิดดูนะว่าการเป็นหนี้เนี่ยใครเขาก็เป็นกัน ข้าราชการก็ต้องเป็น มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเราเป็นหนี้ที่แบบ ไม่ต้องกดดันมากดอกเบี้ยน้อยแล้วก็ระยะเวลาผ่อนชำระนาน แล้วก็มีที่ปรึกษาตลอด นะครับ คือเขาไม่ยอมปล่อยให้เราเจ๊งแน่นอนอย่างเงี้ยคือมันดีกว่าไหมมันเป็นโอกาสที่ถือว่าดีมากๆที่รัฐบาลมอบให้เรานะฮะก็ลองคิดกันดูบางคนอาจจะกลัว ก็เริ่มต้นจากขนาดเล็กไปก่อนอย่าเพิ่งลองขนาดใหญ่ นะ3 ล้านนี่ถือว่าได้ธุรกิจขนาดเล็กเลยนะ ขนาดเล็กถึงขนาดกลางเลยนะ ธุรกิจใหญ่ๆแล้วค่อยขยับขยายไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เอามาแบ่งปันกันเนาะ ครับก็ได้ไปเข้าร่วมมาแล้วล่ะแล้วก็มาลุ้นๆกันว่า โบจะทำธุรกิจอะไรนะครับ แต่สิ้นปีนี้ได้เห็นกันแน่นอน ฝากไว้ก็แล้วกันเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับ แล้วก็กระจายข่าวด้วยนะเพราะว่า เขามีเงินออกมาให้กู้เราก็ต้องกู้นึกออกไหม คือเราไม่ได้เกิดมารวยเหมือนคนอื่นไงเราไม่ได้มีพ่อแม่มาเอาเงินให้เราเป็นล้าน2 ล้าน กู้ไปเถอะนะครับ เขาไม่กล้ามาคือเราไม่มีเงินใช้หนี้เขาไม่กล้ามาฆ่าเราหรอกนี่พูดเล่นนะคือแบบว่าเราก็ต้องทำให้ได้เนาะกู้เข้ามาแล้วก็ต้องมั่นใจว่าตัวเองจะได้ไม่ใช่แบบกู้มาเผื่อมาดาวน์รถอะไรอย่างเงี้ย มาทำอะไรอ่ะ ศัลยกรรมอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ไม่มีกำไรงอกเงยใช่ไหมมันก็กู้มาก็มีแต่อับจนมีแต่ต้องใช้หนี้ก้มหน้าใช้หนี้ก็ทำให้มันได้นะครับกู้เข้ามาแล้วก็ต้อง ทำให้มันได้ตามที่แผนที่เราวางไว้ทุกอย่างแค่นี้ก็ทุกอย่างง่ายๆสบายๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็แล้วกันรวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันคนไทยสู้ๆครับ